ตอนนี้เดินเป๋แล้ว
ใจมา
ถ้าเป็นนักมวยก็เปรียบเหมือนยกห้าใกล้ตายแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
หอบแล้วอ่ะไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ทีเมสผมว่ามันก็เหมือนกับไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่น
ที่อะไรของมึงวะ
เดี๋ยวมันจะกลับมานาทีทศ
เอามันย้ายที่กันเหรอ
อ่ะ
แล้ว
มัน
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
น่าจะหลังนี้แล้วว่ะ
What the
โอ้
ไม่หนังรีหรอกอะไรวะ
โอกาสมาดีนะหลบทัน
เอออ้าว
พาคุณรุ่นนี้
เออพากูรู้อีกไอ้เหี้ยกูก็เข้าวอลไม่ได้นี่แม่งคีย์บอร์ดก็พัง
แล้วคันนี้พี่เปาผิดคัน
คันไหนวะคันไหนคันไหน
ไอ้เหี้ยไอ้ซี
พร้อมเป็น
ซี
ต่อครับ
พี่ไปรอไอ้ซีก็
ไปไหนครับมานี่ครับมานี่มานี่ครับ
เนี่ย
ต่อ
มาดิมาดิ
เดี๋ยวขอไปดีกว่าที่ไหนครับหนามบินเหรอ
หมอน่าจะเป็นอุโมงค์หรือเปล่าไม่รู้หมอเดา เอ็ดดี้มีไก่ชนปะวะไก่แมวมีไก่ปะ
เสาร์อาทิตย์มีนะ
เมื่อเช้ามันมีทุกสัตว์ทุกสัตว์สิ่งเลยนะเมื่อเช้า ไก่ตัวนี้ตายแข็งด้วยถ้าอุโมงค์ผมว่าดิมเฮดโดนนะ
อืม
นี่จริง
รีบมาเลยเฮียรู้ทันข่าวเขาบอกอย่างเงี้ยให้ไปดูไหม
ที่ไหนครับ
แข้งอะไรอ่ะ
ที่ไหนครับที่ไหน
โอ้โหเบลล่างไม่ได้ดูว่าไปดูไฟดีกว่าไหมครับว่า
รับเงินดีกว่า
สันดานเสียกับ
สายสี่
อุโมงค์ซ้ายขวาครับ
น่าจะเป็นอุโมงค์ขวาครับ
โอเคครับ
ใช่เหรอพี่
ถึงชัยเซ็นได้ป่ะอีกรอบนึงพี่ขออีกรอบนะอีกชัยเซ็นได้
น่าจะซ้ายพี่น่าจะซ้าย
โอเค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 
ว่าอุโมงค์ล่างครับอ่ะ
อะไรมึงอุโมงค์ล่างไหนนี่
อ่ะจัดไปหนึ่ง
เคลียร์ดิ
เอามา
ไอ้เหี้ยกูเริ่มมาไม่ใช่แล้วเนี่ย
โทษทีพ่อยังไม่ได้นอน
โอ้โหแต่เมื่อเช้าอะนะ
ตาแข็งตาแข็ง
โอ้โห
เต็มเครื่อง
เป็นไงอ่ะ
ของขึ้นก็เริ่มของขึ้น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 
ไม่รู้ได้เอากินเน็ตบุ๊ก
เฮ้ยมึงมาเอาเงินไหมเนี่ยสรุปอะเจ็ดเจ็ดไอ้เจ็ดเอ้า
เฮ้ย
มันแซมไปเอาของครับพี่ เชิญน็อตเชง น็อตเชงนี่เดี๋ยวนี้เขามาแรง
อ๋อกลับมาพร้อมกับดัมเฮดเลยเหรอครับช่วงนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับสองพี่น้อง
โอ้แต่ว่าเวลาโดนก็โดนคู่เลย
ใช่ครับโดนคู่โดนคู่เขาเรียกว่าเทอร์โบคู่ ไอ้หนุ่มเทอร์โบคู่
น่าจะจบไหมครับหรือว่าจะเสมออีก
ผมว่าเสมอนะ
อืม
ปิดเกมแล้วตอกฝาโลง
โอ้
ผมบอกเลย DMH เปิดไม่สวยแล้วโดนเอาไปแล้วใจเสียแล้วโดนหมด
โหเอ็งมองภาพเห็นเลยอะ
ผมเห็น
เห็นเลยอะ
ภาพผมเห็น
ก็คือแบบเอ็ง mark ผู้เล่นได้ปะตำแหน่ง 25 คน
คือ ผมแม่นแม้กระทั่งข้าวหลามตัดเพราะผมคือจูดี้เป็นเพื่อนกับริวจิตสัมผัส
เยี่ย
พิว
แกขับชนนี้แล้วบอกไม่เห็นอะ
อย่า
ขอสะพานนะ
โอ้สภาพแล้วครับ
ได้นะ
ไม่โทษครับโทษครับมันไม่เห็นครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับเป็นไรไหมครับ ออกรบกวนออกหน่อยครับ
ออกหน่อยครับ
เลยเข้ามาครับ อีกขับตาม เต็มระบบกันไปวะ
เดี๋ยวเราอยู่ฝั่งอยากดูฝั่งไหนครับบอกได้เลยนะอยากดูฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
เอ๊ะเราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
รอดูศพ แทงฝั่งนั้นหน่อยดีเนาะ
โอเคผมจอดชิดให้นะ
ใครมันมึนวะน่ะแบบไม่ได้อยู่ในแก๊งอะไปลงไปซ่อมรถอะ ประชาชนเหรอวะน่ะ
โอเค
โอ้โห
หายแล้ว
รถ
อ้าว หาย
ชีวิต
แป๊บนึงตัดตอนแหลแบบ
ขอบคุณขวัญนะครับขอบคุณขวัญนะครับขอบคุณหัวใจแล้วก็การกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ลงมึงลงดิ มึงไม่รู้เนี่ยเขามีรีลง เอ้า
หัวลงครับพี่
เอ้า ลงแล้วให้เขาลงใหม่พี่
รถกู
<laughs>
กันยังไงล่ะทีเนี้ย
นั่นน่ะดี
ยืนตรงนี้ได้อยู่ไหมครับยืนนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ให้ไปส่งพาวไหม
ยืนนี่ได้ไหมครับตอนนี้
ไม่มี
เราจะกลับยังไงล่ะคะ
ไม่หมายถึงว่ายืนดูก่อนก็ได้ครับ
ก็แต่รถคันที่หายไปรถใครอะเฮีย แต่จูดี้
ไม่รู้ครับไม่รู้
ที่ชิบหายแล้วทีนี้
พี่ต๊อดพี่ต๊อดไปพาวสิครับพี่ต๊อด พี่ต๊อด ไปพาวดิพี่ แล้วแต่
อืมอืม
รอ
ไม่ไปพาวเหรอน้อง ฮัลโหล
เดี๋ยวไปพาวรถด้วยครับพี่ตอน
จุ่มยังไงวะเนี่ยมึงอยากโดนขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคครับพี่ให้ไปพาวไหมครับ
สวัสดีครับ ผมน้อย ชื่ออะไรครับเนี่ย
ส่งเขาไป
ชื่อเดฟครับพี่
เอาว่าเข้า MD ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับผมเอ้ย เดฟ
โอ้ยน้อง
เดฟไหนเนี่ย
เองนั่งไปก่อนเองนั่งไปก่อนคือไปส่งแป๊บเดียว
เดฟไหนเดฟเด็กใหม่หรือว่ายุคใหม่หรือว่ายุคเก่า
ยุคใหม่ครับยุคใหม่
อ๋อมาใหม่เหรอ
ใช่ครับ
เดฟ DEF หรือ DEV
ตีกันแล้วเว้ย
DEPT ครับพี่
เอ้ยมาเราดูนี่ก่อนเราดูนี่ก่อนมาแล้ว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 ดูดูไฟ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 มาแล้วลงแล้ว
ไม่เคยเป็นหมอด้วยซ้ำ
อันนี้บอล
หมอลาด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เคยเป็นหมอลาดนะ
มาแล้วนะ ไปชี้ชะตา
อุ้ยไดมอนเฮดกลืน
พี่ชายหมอจะถอยรถนะ
ถอยเลยครับ
อืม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 
อุ้ย
อืมอืม เฮ้ย
ไอ้ดิไอ้ดิมวยเชิงว่ะมวยเชิงว่ะดิ
เอ้ย
ดิมานะดิมานะ
อุ้ย
พี่กิตครับพี่กิต
พี่กิตเอ้ยอยู่ไหมอ่ะคุณพ่ออยู่เปล่า
คุณพ่อเหมียวหน่อยเหมียวหน่อย
พ่อเมียวหน่อยพ่อ ไหนพ่อกูอยู่ไหนวะหายเลย เฮ้ยเขาอยู่ข้างบนคุณพ่อเมียวหน่อยเมียวหน่อยเมียวหน่อย นั่นแหละ
เหมือนเก็บ
อุ้ย damage ชุบดีกว่านะตอนนี้
ยังไงนี่
damage ชุบดีกว่านะตอนนี้ damage ชุบดีกว่านะตอนนี้ ซอมบี้นะซอมบี้กว่า
เฮ้ยเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไอ้ดิมึงยังเห็นอยู่ป่ะกระโดดข้างหลัง
ผมเห็น
เริ่มใจเริ่มไม่ค่อยดี ใจเริ่มไม่ค่อยดีใจเริ่มไม่ค่อยดี
น้อง
section เกิน
มึงเมียวใช่ไหม เออไหวเว้ยดิไหวเว้ย
เออ
กลืนนะ
มันตีพังเลย
อุ้ยชุบได้หมดนะบอกไว้ก่อน
กลืน
เฮ้ยเอาเรียบร้อยยังไง
กลืนแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเกิดว่ะข้างหลังเกิดว่ะข้างหลังเกิดว่ะข้างหลังเกิดเต็มเลยว่ะโอ้เกิดเป็นขโยงเลยว่ะ
โอ้ย ควันขโมงควันขโมง
อุ้ยทีไม่ได้ตีพังเลย
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิควันขโมง
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตพี่กิตดูสิครับ
มันจะแพ้เดี๋ยวคือแพ้ซอมบี้อ่ะผมบอกเลย ที่ประเด็นนะถ้าแพ้คือแพ้ซอมบี้อย่างเดียวเลย
สวยแพ็กกันดีมาก
ไฟดีจัดเลยไฟดีจัดเลยรอบนี้ที่เป็นไฟดีจัดเลย
แพ็กกันดีมาก
อุ้ยตายไม่เยอะไม่เยอะ
กูเห็นควันอ่ะควันยังเจป่ะวะยังเจกับพระพลป่ะวะ
ล้มเป็น
ทีเอสเล่นดีมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเริ่มแย่เริ่มแย่แล้วเริ่มแย่แล้วกลัวภาพเริ่มแย่แล้ว
กูได้เป็นเฮดรีโหด
แพ้ซอมบี้กูบอกแล้วแพ้ซอมบี้แล้วเฮดบินร้อยน้อง
เอ้ยเลขอะไรวะ376นะลูก
ดูใหม่ดูใหม่ตาอาจจะไม่สว่าง
ดูศพข้างหลังก็ได้เอาอะดูศพข้างหลังนู้นอะ
กูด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบเกิดชุบเกิดชุบเกิดดิอุ้ยเอ้าคนเฝ้าศพตายเอาเรียบร้อยที่ไม่ได้พลิกหรือเปล่า
อุ้ย
พลิกไหม หลังบ้านแตกเรียบร้อย
ฮัลโหลหลังบ้านแตกเงี้ยว
ผมมาเห็นคุณพ่อนะครับเห็นอะไรหรือเปล่า เนี่ยผมดูอยู่ผมลึกด้วยพ่อผมดูลึกกว่าพ่ออีกเนี่ย
โอ้โหตาต๊อดโคตรไฮ
แพ้คือแพ้ซอมบี้อีกเดียว ของทีมเป็นเอ็นนะถ้าแพ้แพ้ซอมบี้เลย
พ่อดูอยู่ไหม
ผมว่าทีเป็นเอสว่ะ
ไอ้ดี้ยังไหวอยู่ดิ สว่างคาตาสว่างคาตาดิ
เออขาวขาวโพลนเลยว่ะ
ไหวดิไหวดิไหวดิไหวมากไหวมาก
เออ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 
เออเออมันลือพัง
เออ
เอออุ้ยมันลือพังเลย
นั่นไง
อุ้ย
นั่นอุ้ย
เอ้าแล้วศพมานี่แล้วหรือเปล่า
ผมอุ้ย อุ้ยพี่ท็อปพี่กิตพี่กิตครับพี่กิต พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ว่าไงว่าไงดีว่าไงน้องว่าไงน้องว่าไงว่าไงน้อง ในนั้นมันมีอะไรเหรอน้อง
ในนั้นมันมีชมพู โลกทั้งใบเป็นสีชมพู
เฮ้ยเริ่มแย่เริ่มแย่เริ่มแย่สีขาวเริ่มแย่แล้วสีขาวเริ่มแย่สีขาวเริ่มแย่แล้ว
คุณพ่อ ผมของคุณพ่อสีอะไรหรอ
สวยสวยมันโอ้ยหนองฟาน
อุ้ยนี่เอามาหนองฟานเลย
หนอง
อุ้ยหนองฟานเยี่ยวอ่ะอู้หลังรถอาหาเอาเฮ้ย
อุ้ยสงสัยต้องมุดใต้ท้องรถหาเท่านั้นแหละ
ที่ไปเจอโดนหนองฟานหน่อยอ่ะไอ้โดนหนองฟาน
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ดูดีๆดูดีๆยังไม่จบไอ้ดิดูดีๆก่อนดูดีๆดิ
ก็นั่นแหละ ก็เพราะว่าดูดีๆนั่นแหละถึง
ดูดีดูดีดูอีกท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 ี ดูอีกทีดูอีกที
ลูกตาดูดีๆตาบอดสีหรือเปล่าลูก
กูจะไม่ได้สดเลยจัดเลย
เฮ้ยไอ้ดิยังไงเนี่ย
เฮ้ยเริ่มแย่ว่ะเริ่มแย่ว่ะเริ่มแย่ว่ะ
กูจะไม่ได้ดีโหด
เฮ้ย แมวอยู่ไหนหมดวะ
แมว อุ้ยมันรีอยู่ซ้ายเห็นป่ะซ้าย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่มันไปคนนึงมันไปคนนึงมันไปคนนึง เฮ้ยใครพูดวะ
โดนเหรอ
ไม่โดนไม่แตกไม่แตกหลังบ้านไม่แตก คุมเกมแล้วนะเพชรอะหลังบ้านอะ
อาทิตย์จบที่5 5 5
เฮ้ย ยังไม่จบดิ
บ้านไม่แตกบ้านไม่แตกบ้านไม่แตก
อย่างไรไม่จบ
นะไม่จบนะ
อย่างที่ผมบอกนะที่เป็น ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น
พี่เวสรีอยู่ปะตรงไหนพี่
รีไหนรีไหนรีไหน
หาไม่เจอเลย
รีก่อนรีก่อนตัวบั๊กตัวบั๊กตัวบั๊กรีเกมเหอะตอนเนี้ยไม่ต้องรีอะไรแล้วรีเกมดีกว่ารีเกมดีกว่ากูว่ารีเกมดีกว่า
เกินยัง
กูก็ว่าเขาเออ section เกินอะไรเอาไม่ได้นับใหม่หรือเปล่า
เรียบร้อยจบแล้ว เราชนะ
ตำรวจ
3 7
เก่งมาก
เรียกอะไรครับคุณพ่อ
376ครับลูก
ทางธนาคารแนะนำให้ลงบันทึกประจำวัน
สวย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 
อาสาวว่ะแต่ประเทศออนท็อปจัดเลยว่ะ
จริงนะจริงนะ
แล้วเรากลับไง
โอ้โหไอ้เหี้ยหมอเข้าอย่างเร็วเลยหมดหรือไม่หมดยังไม่รู้เลยหมอเข้าไปแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย
พี่
มันมี story
ไปดีกว่า
ก็ใครวะเพื่อน
เนี่ย
พี่ชาบยืมรถ
อ้าวไปไหนมาครับเนี่ย
เจอกันนะเบลล่างอ่ะ
แล้วไปไงอ่ะ
ถาม
เอา
เฮ้ยกูกลับรถน้องดีกว่าไปไหนดีกว่า เก่งมากเลยเก่งจัดเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องเก่งมาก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 กูบอกแล้วจบสกอร์ 5-3 ไอ้น้อง
5-3จริง
มีรถบ้างปะน้อง
เฮ้ยผมพี่เฮ้ยพาพี่กลับไปดิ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 
แทงไปแล้วป่ะแทงไปแล้วป่ะ
พาพี่กลับหน่อยพาพี่กลับหน่อย
เอาจุกจุก
เฮ้ยมันไอสัตว์ใส่สูทมึงโดนนะ
เอาเลยเอาเลย
มึงโดนนะใส่สูทนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอจุกทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เรา
พี่เดี๋ยวผมไปเอง
โอเคครับ เรากูไปไง
พี่คนนึงเอ้เจ๊ตายพี่หน่อย
เดี๋ยวขับไปตามเดี๋ยวพี่ขับเอง
เจ๊โอเคได้
ไป
ได้มา
มีรถปะอีกคนนึงได้ปะขออีกคนนึง
ไปนี่ไปโปโลไปแล้ว
ไปพี่เดี๋ยวเอ้พี่ชายครับแท็กเอ้พี่ชายอุ้มเพื่อนหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
รถว่างป่ะรถว่างป่ะ
ไม่เออเอา
จุกขึ้นได้พี่จุก
เออเอาเจอ
ขึ้นพี่อุ้มมาหน่อยครับ
ไปก่อนนะ
เอาอะไรอุ้มมาเลย
กระโดดอ่ะ
ไป เก่งมากเก่งมากน้อง เอ้ยนี่รถประมูลเหรอมันแรงจังวะ
รถประมูลครับรถประมูล
ยิ้มใหญ่เลยนะตามยิ้มใหญ่เลยนะ วันนี้ฝันดีไหมวันนี้
ต้องบอกว่าตามคาดครับผม
ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมวันนี้
ไม่มีอะไรผิดพลาดครับน้องเก่งน้องเก่งทุกคนทำไมพี่ลงน้ำอ่ะ
ไม่ลงอ่ะเดี๋ยวพี่ลงขึ้นใหม่แล้ว อายี่ตั้มลงน้ำเหรอ มันมีเคสแกงปะ
ไม่มีพี่ไม่มี
แล้วว่า
ต้องทางอะระหว่างทางอะ
ลงน้ำไหนวะ ไม่ได้ดิตัวคุยด้วยดิฮะตัวเนี้ยขาดไม่ได้ด้วยฮะ ไหนวะเฮ้ยเอ็งใช้เซนได้ปะ สัมผัสที่6อะมีปะ เซนอะเซนเองมันบอกว่าอยู่ไหนวะ
ก็อยู่ตามใต้สะพานมาพี่
โอเคสวยพี่ต้องการเซนแค่นี้แหละไม่มีเลยเนี่ยเหรอแถวนี้เหรอ
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวหา
ต้องหาตามหนองอะ
หนองนี้ปะ ตัวไหนตัวไหน
ไอ้กูหาเลยเวลาหายตอด
<laughs> น้องพี่ฟังหน่อย
ชุบดิชุบดิชุบดิ
หายพี่หน่อยหายพี่หน่อยหายพี่หน่อย
จินหายหน่อยจิน
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวมันเสียเวลาไงเดี๋ยวมันจะรี
หนองมนดิหนองมนดิมึงดีๆดิ มันจะลึกหน่อยมันจะลึกหน่อยมันจะลึกหน่อยพี่มันจะแบบลึกๆหน่อย เอ้ยมึงรอพี่ตั้มก่อนว่าพี่ตั้มแม่งตาย กูก็ไม่รู้
โซนนี้ปะ ดำต้องดำไปหาไหม
ใช่พี่มันต้องดำอะ มองไม่ใช่มองไม่
เป็นทุกอย่างเลยวันนี้ ใช่ครับ โอเค อยู่ไหนนะ เจอยังคะน้องเขาเจอยังครับ เดี๋ยวน้องขับรถไปแล้วนึกว่าเจอแล้ว Where are you? แถวนี้ไหมครับแถวนี้ปะ Where are you?
แล้วเราจะโทรหาใครดีนี้ ไม่ตื่น ไปหล่นน้ำที่ไหนวะ หล่นแบบ ลึกด้วยนะ ไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรครับพี่กลับเลยพี่กลับเลย bye bye ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับขอตัวก่อน วันนี้ก็ ถือว่า ได้อยู่ไหมครับ โอเคไหมวันนี้ มีความสุขดีนะ